ลมพัดเย็นสบายดีเนาะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะทุกคน มาเที่ยวนำกันเด้อค่ะ
นางรองเอ๊ะ นางแรงนางรอง
หาดนางรองแม่นบ่ หาดนางรองค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้อ้ายชายพามาเที่ยวหาดนางรองนะคะ
อยู่บ้าน
เออ อยู่บ้านฮ้อนนะคะทุกคน อยู่บ้านฮ้อนก็เลยออกมาหาเล่นหาเที่ยวเนาะค่ะในวันหยุดค่ะทุกคน
มัน
เออ ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะค่ะ หาดนางรองนะคะ หาดนางรองนี่อยู่อำเภอใดเกาะอ้าย อยู่อำเภอสัตหีบนะคะทุกคน ตอนแรกว่าสิไปหาดนางรำนั่นล่ะค่ะทุกคน
มันคือกัน
บ่มีหม้องจอดรถแล้วก็รถเต็มนะคะ แล้วก็คนก็เต็มเลยค่ะทุกคน ก็เลยพากันเลยมาหาดนางรองนะคะ เพิ่นก็อยู่ติดติดเอ่ออยู่ติดติดกันล่ะค่ะทุกคน
อยู่ติดกันเลยนะ
อยู่หาดชายหาดติดกันเลยเนาะค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะเนาะ เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนชิลชิล ตอนนี้ลำไยก็อยู่ใต้ร่มไม้เด้อค่ะทุกคน อยู่ใต้ร่มหยังนี่อ้าย
ต้นโพทะเล
ต้นโพธิ์ทะเลว่าซั้นนะคะ อยู่ใต้ร่มไม้ ค่ะ เขาเอิ้นต้นหยังเนาะ
เหมือนใบโพธิ์ก็เป็นโพทะเล แต่ผิวมันเรียบไม่ใช่เหรอ มันเหมือนมันกลายพันธุ์
เออ ต้นโพธิ์ทะเลเนาะ
อืม มันแตกมากกว่าถ้ามันต้นแบบ ขนอนก็น่าจะแบบเรียบๆนะแต่นี่มันแตก
นะคะทุกคน
ก็เหมือนต้นที่ศาลตายาย
เออ นั่นแหละต้นโพธิ์ทะเลมั้งเนาะ ค่ะทุกคนมารับลม มารับลมนำกันเด้อค่ะ เด็กน้อยพากันเล่นน้ำแตกแซวแซวค่ะทุกคน อืม น้ำทะเลใสค่ะทุกคน ใสเป็นตาเล่นดีดีค่ะ น้ำใส หาดสวยเลยค่ะทุกคน น้ำใสหาดสวยมากนะคะ คนก็บ่ค่อยหลายพร้อมค่ะ นี่ค่ะ นั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะคะเนาะ บรรยากาศ ใส่เบิ่งกันนะอ้ายชาย อ้ายชายนี่แบบว่า หลับตลอดกาลนะคะ สบายบ่อ้าย
อยากนอนนะ
อยากนอนบ่
เที่ยวก่อนเดี๋ยวก็ไม่ได้มา
เออ ก็เลยมาเที่ยวก่อนที่สิกลับบ้านนะคะทุกคน หาโอกาสมาหาเล่นหาเที่ยวก่อนที่สิ กลับบ้านเราล่ะค่ะทุกคน กลับบ้านบึงกาฬเราเนาะค่ะ ให้แดดร่มลมตกพู้นล่ะค่ะทุกคน ลำไยของสิไป
ไปลงน้ำ
เออ ไปลงน้ำนะคะ ไปย่าง
พาเพนนี่ไป
พาเพนนี่ไปย่างเล่นริมทะเลจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ก่อนที่สิกลับบ้านนะคะทุกคน เพิ่นมีอันนี้นำเดะค่ะทุกคนนี่
เดี๋ยวมันก็ทำให้ลง
มีเครื่องเล่นนะคะเนาะ มีเครื่องเล่น
เดี๋ยวมันก็ทำให้ลง โอเค โต๊ะ โต๊ะ วาน
โอ้ แต่ว่าแดดร้อนร้อนจั่งซี้สู้บ่ไหวเด้อค่ะ คันสิไปเล่นทะเลตอนเที่ยงนะคะ อันนี้ก็เที่ยงกว่าคือสิบ่ายโมงแล้วแม่นบ่อ้าย เที่ยงกว่าบ่
บ่ายโมง
อ๋อ บ่ายโมงแล้วบ่
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะคะ อืม เด็กน้อยก็มักพู้นแหล้วค่ะเนาะ เด็กน้อยเนาะ คิดฮอดหลานนะคะ คิดฮอด เอฟ เอฟ กับภูผาเนาะ เออ อยากให้มาเล่นมาเที่ยวนะคะ พู้นล่ะ เดี๋ยวกลับบ้านมีโอกาสแล้วก็สิพาลูกลูกหลานหลานนะคะ ขึ้นมาเล่นมาเที่ยวนะคะทุกคน เออ หาดเนี่ยมาบ่ผิดหวังดอกค่ะ หาดนางรองนางรำนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลเพิ่นใสนะคะ
ว่าง
อืม หาด ชายหาดกว้างนำค่ะ เด็กน้อยนี่สิเล่นน้ำได้เบิดมื้อเบิดวันเลยค่ะทุกคน
มีต้นไม้ด้วย
เออ มีต้นไม้ มีร่มค่ะ มีร่มเงา ร่มไม้ มีหม้องให้นั่ง มีชิงช้า มีหยังเนาะค่ะ อืม พอได้คลายร้อนเนาะค่ะทุกคน แต่ก็ ก็ร้อนอยู่เดะเนาะ
อืม
อืม
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ อุณหภูมิมันสูง
ฝนตกไม่ตก
อืม
ตกตอนเย็นนะ บ้านเราตกกันนั่ง
เออ บ้านเราก็คือสิตกแล้วล่ะค่ะ
ฝรั่งเขามาเที่ยวแถวนี้นะ
อืม ชาวต่างชาติก็มาหลายอยู่เดะค่ะ
รู้ได้ไง
อืม เพราะส่วนมากเขาสิมาเล่นแถวแถวทางพี้ล่ะเนาะอ้ายเนาะ
ยายโซ
เออ ย้ายโซนมาทางพี้แล้ว เพราะว่าทางพัทยา
โซม
โทรม เริ่มโทรมแล้วนะคะ เพิ่นก็สิมักมาเที่ยวนี่แหละค่ะ แถวทางสัตหีบเนาะค่ะเนาะ อืม โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ Lumyai เอามาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว Lumyai สิถ่ายหลายๆคลิปนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย